ไตเสื่อมตามวัยเมื่ออายุ 40 ปี 50 ปี 60 ปี ค่าไตควรจะเป็นเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพมีผู้ป่วยโรคไตนะครับสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าเนี่ยพออายุสัก 50 แล้วไปตรวจค่าไตมานะครับพบว่าค่า eGFR นะครับอยู่ที่ 50% นะครับไตเสื่อมไป 50% แล้วแบบนี้ปกติหรือผิดปกติ หรือมันควรจะเป็นที่เท่าไหร่แน่ๆนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงโรคไตเสื่อมตามวัยนะครับว่าในแต่ละช่วงอายุนะครับค่าไตเราควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับและเฉลี่ยนะครับในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับ8-10 ล้านคนเลยนะครับโดยทั้งที่ทราบและไม่ทราบนะครับก็คืออยู่ใน 10 ล้านคนเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากๆนะครับโรคไตนะครับหลักๆจะแบ่งออกด้วยกัน 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือเป็นโรคไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังนะครับไตวายเฉียบพลันเนี่ยก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะมีนิ่วไปอุดตันนะครับที่ท่อไตก็เกิดไตวายเฉียบพลันหรือบางคนนะครับท้องเสียรุนแรงหนักๆเสียน้ำมาในร่างกายมากๆก็เกิดไตวายเฉียบพลันนะครับกลุ่มไตวายเฉียบพลันกลุ่มนี้นะครับก็สามารถรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้และส่วนโรคไตวายเรื้อรังนะครับก็จะเป็นโรคไตที่เสื่อมลงนะครับกลุ่มเหล่านี้ก็จะฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติค่อนข้างยากนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราคุมอาหารดีๆนะครับดูแลสุขภาพดีๆก็ช่วยยืดอายุให้ไตเราไม่เสื่อมลงไปมากขึ้นกว่าเดิมช่วยชะลอไตเสื่อมให้ค่าไตมันอยู่ปริมาณเดิมนะครับไม่ให้เสื่อมไปมากขึ้นแบบนี้ก็ยังพอช่วยได้อยู่นะครับทีนี้นะครับโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับก็มาได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะมาจากเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องกรรมพันธุ์นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องโรคที่เราเป็นนะครับบางคนที่เป็นโรคความดันเบาหวานหรือโรคเกาต์เกิน 5 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มโรคเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้ค่าไตของท่านเสื่อมลงได้เร็วกว่าปกติด้วยนะครับและโรคไตที่เสื่อมตามวัยเป็นยังไงนะครับก็คือเมื่ออายุเราเกิน 30 ปีขึ้นไปนะครับไตที่เราทำงานหนักๆมาทุกวันนะครับก็จะเกิดความเสื่อมขึ้นนะครับเมื่ออายุเรามากขึ้นก็อวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะค่อยๆเสื่อมลงนะครับไตเนี่ยพออายุ 30 ปีขึ้นไปก็จะมีความเสื่อมเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 1-2% นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้เราอายุ 30 ค่าไตเราควรจะเป็น 100% ถูกไหมครับค่า eGFR แต่ถ้าเกิดเราอายุ 40 ค่าไตควรจะต้องเป็น 90% นะครับถ้าอายุเรา 50 ปี ค่าไตควรจะต้องเป็นนะครับ 80% ถ้าเราอายุ 60 ค่าไตควรจะต้องเป็น 70% นะครับและถ้าอายุเรา 80 ค่าไตควรจะอยู่ที่ 60% นะครับนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับการเสื่อมของโรคไตนะครับเสื่อมแบบตามวัยนะครับปีละ 1% นะครับบางคนอาจจะเฉลี่ยอยู่ที่ 1.5% หรือ 2% ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ยังอยู่ในที่ยอมรับได้นะครับว่าเสื่อมตามวัยแต่บางคนที่ไตเสื่อมเร็วกว่าปกติก็เกิดจากโรคที่เป็นนะครับเช่นเบาหวานความดันโรคเกาต์นะครับ3โรคนี้ก็จะส่งผลทำให้โรคไตที่เราเสื่อมตามวัยอยู่แล้วก็จะเร่งให้เสื่อมเร็วขึ้นนะครับก็บางคนแค่อายุ 50 ก็ต้องฟอกไตแล้วบางคนก็ 40 กว่าๆก็ยังมีนะครับที่ผมเคยเจอหรือบางคนนะครับที่มีโรคด้วยและก็ไม่คุมอาหารด้วยนะครับทานรสอาหารรสจัดเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดแบบนี้นะครับแล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ไม่ออกกำลังกายส่งผลทำให้ไตของท่านนะครับเสื่อมเร็วมากกว่าปกตินะครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตนะครับที่อายุ 50 และมีค่าไตเหลือ 80% แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับท่านยังอยู่ในเกณฑ์เสื่อมตามวัยนะครับเพราะว่าถ้าท่านเป็นโรคไตเสื่อมตามวัยนะครับก็ไม่ต้องน่ากังวลเท่าไหร่นะครับก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เลยครับไม่ต้องกังวลหรือเครียดมากเกินไปครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามปรึกษาอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตการดูแลฟื้นฟูไตนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @GEL88 ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ @GEL88 นะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับอาจจะพิมพ์เข้ามาสอบถามเรื่องอาหารการดูแลผู้ป่วยโรคไตหรือจะสอบถามสั่งซื้อหนังสือกินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับก็จะมีอาหารคาวหวาน35ชนิดและผักผลไม้อาหารที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้และทานไม่ได้อยู่ในเล่มนี้นะครับเป็นคัมภีร์ดูแลผู้ป่วยโรคไตและช่วยชะลอไตเสื่อมของท่านหรือท่านใดที่นะครับคุมอาหารดีแล้วแต่อยากจะได้ตัวช่วยในการฟื้นฟูค่าไตนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตนะครับสามารถสอบถามได้มาที่ Line @GEL88 ของเรานะครับทางเจล88เราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้ทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพครับ